View Camp สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวๆฮะเราและครอบครัวของผมและของเคนะครับ ก็เป็นเพื่อนสมัยตอนเรียนนะครับ ก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีครับ ทริปนี้ก็คงจะพาไปขับเรือเล่นนะครับ แล้วก็ลองไปหัดตกหมึกตกปลาดูนะครับ แล้วก็ไปดำน้ำที่เกาะแสมสารนะครับ หรือแถวอ่าวแสมสารครับ พอมาถึงร้านออนสะพานนี้นะครับ ก็รู้สึกอากาศเย็นๆนะฮะหนาวบรรยากาศดีเลยครับ เพราะช่วงนี้ มรสุมลมหนาวเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกินข้าวกันนะครับ ที่ร้านโกเปียะนะครับงั้นเราไปกินข้าวเช้าที่ร้าน โกเปียะกันเลยครับ ขับรถมาไม่นานเท่าไหร่ก็ถึงร้านโกเปียะแล้วนะฮะร้านโกเปียะก็มีของกินติ่งซำเยอะแยะมากมายเลยครับ ลองรับชมครับ อันนี้อาหารเช้านะครับ อร่อยไหมก้อง
อร่อย
แล้วพี่กายล่ะ
โจ๊กหมู โจ๊กหมูเด้งไข่ลวก
ว้าวเราดูติ่มซำฮะคุณย่ากับคุณพี่ทรายนะครับ จากโอเคไมและกับโอเคโยไลนะครับแหม นี่ครับ บักเอครับ คุณประกาศสิทธิ์ผมพินิจนะฮะ เนี่ยดู ครับยืดเลยครับนี่เห็นไหมครับ ชีสบอลด้วยฮะยืดกำลัง คนทานนางแบบเราก็สวยฮะชีสบอลเราก็ยืดได้ใจจริงๆครับ
อร่อยนะ
ยืดจะไม่หยุดอีกอ่ะดูดิ โอ้ยืด พออิ่มหนำสำราญแล้วเราก็เดินทางเข้าสู่ที่พักเลยครับ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
การเดินทางก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เราก็วิ่งมาสักระยะหนึ่งก็หาง่ายครับธัญญารีสอร์ทด้านหลังก็ติดถนนฮะด้านหน้าก็ติดทะเลฮะวิวดูสิครับสวยงามมากเลยฮะแล้วก็ที่พักก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่สกปรกนะครับ บางที่เนี่ยฮะอาจจะมีโขดหินหรืออะไรเงี้ยทำให้เราดู ทัศนียภาพไม่สวยงามนะครับ แต่ที่นี่สวยงามดีครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตไปตลาดก่อนฮะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อของมาเตรียมเสบียงในคืนนี้นะครับ ใกล้ๆกับที่พักนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตลาดเลยนะครับ
แสมสารค่ะ
ตลาดแสมสารขอบคุณครับ อันนี้หอยอะไรครับเนี่ย ที่นี่อาหารเยอะแยะมากมายฮะให้เลือกจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ มีทั้งสดมีทั้งแห้งนะครับ มีหลากหลายเลยไม่ต้องกลัวอดครับ มาที่นี่ สายปิ้งย่างชอบแน่ๆครับ ตลาดแสมสารก็ติดกับ ทะเลเลยนะครับ อันนี้คือลานจอดรถ เราไปดูทะเลครับ ก็มาดูหน้าปลาหมึกเป็นๆนะครับ อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเราลองไปตกดูสิครับว่าจะได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้นะครับ ร้านนี้ก็มีขายกันสดๆเลยครับ และเราก็ไปซื้อกุ้งกับปลาหมึกนะฮะ อย่างละโลครึ่งนะ เอามากินกันตอนเย็นนี้ดีกว่าครับ พอกลับมาถึงที่พักนะครับ ก็เตรียมแต่งองค์ทรงเครื่องเลยครับ เตรียมเรือให้พร้อมครับ เดี๋ยวเราจะลองผจญภัยในวันนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นก็จะพาเพื่อนผมนะครับลาก surfboard ไปก่อนนะครับ ลองลากไปชิมลางกันดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับ
เป็นไงกล้องเฮ้ยใสไหมน้ำใสไหมล่าง น้ำใสไหมครับ
ใส่ครับ
โอ้นี่ครับโอเคโอเค
มันเลยมัน
มันเลยมันเลยเอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าวัดช่องแสมสารนะครับด้านบนก็เป็นวัดนะครับด้านล่างก็เป็นน้ำใสๆนะครับข้างล่างน้ำใสมากครับตอนนี้โอ้โหโอ้น้ำใสครับนี่ดูครับนี่ขนาดว่าเราถ่ายข้างบนนะ
จุดตรงนี้ก็ดำน้ำดูปะการังก็สวยดีนะครับก็เลยปล่อยให้เด็กๆเขาลงดำดูปะการังในโลกใต้น้ำกันไปก่อนสักระยะหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกาะแรดนะครับ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간
ครับนี่น้องก้องครับ อันนี้น้องกายครับ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야
ครับอันนี้เป็นภัตตาคารที่แสมสารนะครับ
อ้าววันนี้นักตกปลาของเราประสบความสำเร็จแล้วตัวแรกเลย โอ้ปลาอะไรเนี่ย วันนี้ต้องเป็นอาหารของพวกเรานะเจ้าปลาน้อย โอ้ยสุดยอดเลยยาฮู ได้แล้วตัวแรกตัวแรกตัวแรก เดี๋ยวต้องตามมาอีกนะครับ 3-4 ตัว
ทริปนี้เพื่อนเคผมก็เป็นตากล้องนะครับก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนำมาฝากนะครับ
น้ำใสนะใสเจ๋วเลยอ่ะ ดูดิเห็นโขดหินเลย โอ้น้ำโอเคเลยอ่ะ
เอ๊ะพี่เคแลบลิ้นแพลบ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 เนี่ยน้ำมันเค็มหรือมันคล้ายๆกับตัวอะไรกันแน่
เดี๋ยวเราก็ได้ถึงเวลาจะได้กลับแล้วครับ ไหนจับปลาทีนี้ ได้ปลาเห็นน้ำใสมากเลยครับ เห็นไหมโอ้ตกหมึกได้ปลาครับปลากำลังไซส์สวยเลยครับ ไหนกล้องโชว์ให้ปลาดูหน่อยดิยกขึ้นมาว้าว ครับฝีมือคนนี้ครับเยี่ยมเลย
พอได้เวลาพอสมควรก็พากันกลับที่พักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามืดแล้วจะอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับกลับก่อนดีกว่าครับ
เสร็จแล้วก็มาเป็นอาหารในมื้อเย็นนะครับ โดยฝีมือ แม่นิดนี่ ดูเทกับข้าวว้าวว้าวว้าว โอ้โหไม่ใช่น้อย
คืนนี้รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็พักผ่อนนะครับ Morning ยามเช้าครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 5 ธันวาครับ แต่เมื่อวานเราไปตรงเกาะแล่นนะครับตรงนั้นน้ำใสใสแจ๋วเลยฮะใสสะอาดมากเลยครับ และน้ำก็ไม่คันด้วยฮะ พระอาทิตย์ยามเช้านะฮะขึ้นเร็วมากเลยฮะวันอันแสนสุขสนุกสนานนี่ก็ช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินฮะวันนี้อีกวันหนึ่งเราลุยกันต่อเลยครับ เห็นพี่เขาลงเรือใหญ่แล้วฮะก็ดูแล้วสวยดีฮะก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีบ้างฮะเดี๋ยวคงจะต้องมีให้ได้สักวันหนึ่งนะครับ นี่เป็นสะพานปลานะครับ น้ำใสมากเลยครับใสแจ๋วเลยดู ลงกระไดเข้าไปฮะ น้ำยังบนน้ำใสนะครับ นี่ก็มาถึงที่จุดขายตั๋ว นะฮะนี่ราคาค่าตั๋วฮะ ครับนี่บรรยากาศ รวมๆนะฮะมีสมาชิก ขณะนี้เราก็ลงเรือท้องกระจกของกองทัพเรือนะครับที่จะมุ่งหน้าไปที่เกาะ ขามนะครับใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับก็จะถึงเกาะขามโดย ใช้เรือของทางราชการเนี่ยนะครับผมว่าก็สะดวกดีนะฮะแล้วก็ปลอดภัยมีพี่ทหารคอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยให้ครับ ขณะนี้เราได้ถึงเกาะขามแล้วนะครับ
ปลา
เป็นไงครับเพียบเลย
ให้ โอ้
นี่ครับใสจริงๆไปเดียว
นี่ปลาจากธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย สุดยอดเลยเฮ้ยแมงกะพรุนดูแมงกะพรุนดิยอด
นี่แมงกะพรุนเหรอ
ใส่ทิ้งไปได้เนาะ
กระป๋องนี่พรุนอะไรฝาชาม เกาะขามของกองทัพเรือภาคที่ 1นะครับ นี่เราก็จะได้ขึ้นฝั่งเกาะขามแล้ว ที่สถานที่ของราชการหรือที่กองทัพเรือดูแลอยู่นะครับเขายินดีให้บริการและคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนที่นี่นะครับผมว่าที่นี่ปลอดภัยแล้วก็สวยงามมากเลยครับ ขณะนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ เรือเที่ยวสุดท้ายนี่ก็จะออกประมาณ 4 โมงครึ่งของวันนี้นะครับ ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าแถวเพื่อที่จะกลับขึ้นเรือขึ้นไปที่ฝั่งนะครับ พอขึ้นเรือมาแล้วฮะเราก็ล่องมาฮะเนี่ยฮะไอเกาะขาวๆที่มันเป็นส้มๆที่ไม่มีต้นไม้เล็กๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าเกาะปลาหมึกนะฮะตรงนี้ปลาหมึกจะเยอะมากนะครับ แล้วพอถัดหลังออกไปจากหลังเกาะปลาหมึกนั่นก็คือเกาะแสมสารฮะก็คือเกาะใหญ่ ๆ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยครับผมก็เดินทางออกไป ตรงช่วงปากอ่าวตรงประภาคานะครับ แล้วที่ไปได้ตกปลาได้ตรงนั้นก็คือเรียกว่าเกาะแรดนะครับ เห็นตรงประภาคารไหมครับนั่นนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงขวามือนะครับ ที่เรือขาวๆอีกลำหนึ่งนะครับ ก็คือเกาะแรดที่เมื่อวานน้องกายได้ตกปลาได้ตรงนั้นนะครับ น้ำใสแล้วก็สวยมากเลยครับ แต่ที่ผมเดินทางมาที่จะมาขึ้นและใช้บริการของกองทัพเรือแต่จริง ๆ แล้วอยากจะมาล่องเรือเองนะครับ แต่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนิดนึงฮะ ก็คือว่าผมไม่ใช่คนพื้นที่นะครับ ก็เลยไม่ชำนาญทางนะครับ และพอดีจังหวะน้ำลงแล้วผมขับเรือเข้าไปใบพัดผมไปฟันโดนหินเอาเข้านะครับทำให้แกนมันคดนะฮะเสียหายตรงแกนนอนนะครับ ผมก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์นะฮะในการที่เราล่องเรือและเราต้องหาเส้นทางที่เหมาะสมในการเล่นเรือนะครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นประสบการณ์ บรรยากาศตอนนั่งเรือของพี่เขากลับฝั่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ทุกคนก็อ่อนเพลียเหนื่อยล้าจากการที่ไปท่องเที่ยวกันในฝั่งที่เกาะขามนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในเรือครับ
ฝั่งแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันครับ วันนี้ เราต้องเปลี่ยนเป็นแผน2ฮะเพราะเรือเราเสียหายจากการใบพัด อันนี้เลยต้องมา นั่งเรือของทหารเรือครับ ของหน่วยงานของกองทัพเรือ เพื่อที่จะข้ามไปเกาะขาม และวันนี้ภารกิจเราก็ได้ลุล่วงมาถึงฝั่งแล้วนะครับ
พอถึงที่พักนะครับเราก็มา soft drink กันนิดหน่อยนะครับในค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปใหม่ในตอนหน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ